เพราะอยากได้เมียไอ้หนุ่มจึงเอาใจว่าที่พ่อตา ตามเล่นงานคู่อริแต่กลับปฏิบัติการเหี้ยม จ่อยิงเหยื่อผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่แม้คนท้องที่ไหว้ขอชีวิตมันยังไม่ละเว้น สมแล้วที่ตำรวจลากคอมาลงทัณฑ์ได้สาธุ ตะปบไอ้เหี้ยมมือสังหารชาวเขื่อนเรียงตัวเจศพแขนระห่ำล้างอายแทนว่าที่พ่อตาถูกให้ของลับ กรอกเหล้าย้อมใจตะลุยยิงทีละคนตายเกลื่อนลานบ้านชาวบ้านรู้ข่าวรุมสาปแช่งแน่นโรงพักวันทำแผนหวิดถูกบาทาสามัคคี ดีแต่ตำรวจใหญ่คุมเองไม่งั้นมีเละแน่นอน จากกรณีที่คนร้ายบุกยิงบรรดาลูกจ้างเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ขณะร่วมวงเล่นไพ่กันอย่างสนุกสนาน ตายถึงเจ็ดศพด้วยกัน และในจำนวนนี้ มีหญิงท้องแก่ใกล้จะคลอดลูกต้องจบชีวิตลงด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องดำเนินการควานหาตัวมือปืน และผู้เกี่ยวข้องจนหัวหมุนกระทั่งในที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวมือปืนเหี้ยมรายนี้ได้ เรื่องราวต่อเนื่องเป็นอย่างไรเรามาติดตามพร้อมกันที่นี่ เมื่อเวลาตีหนึ่งกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ร้อยตำรวจตรีสิทธิประเสริฐสุนทรทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร รับแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์อยู่บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีได้รับแจ้งเหตุมีการฆ่ากันตายรวมเจ็ดศพด้วยกันที่บ้านพักคนงานเขื่อนวชิราลงกรณ์ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่หนึ่งตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โอ้โหตั้งเจ็ดศพเชียวเหรอ ผู้หมวดหนุ่มถึงกับอุทาน เป็นใครจะไม่อุทานทนไหวตั้งแต่เป็นนายตำรวจยศนี้มาก็หลายปีไม่เคยเจอรายการใหญ่อย่างนี้เหมือนไฟหล่นก้นผู้หมวดหนุ่มจึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามระเบียบ แล้วจึงรุดไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วย พันตำรวจเอกล้วนปานรสทิพย์ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจโทเฉลิมชาติสิตานนท์รองผู้กำกับมือปราบคู่ใจผู้กำกับ พันตำรวจโทสุริยานาคพงศ์สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโทอำนาจวิโรจน์สิริสารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่งรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุทันที ในที่เกิดเหตุตำรวจพบศพคนตายอยู่นอกชานบ้าน ศพแรกชื่อนายชงอายุ สี่สิบเจ็ด ปีหัวหน้ายามเขื่อนวชิราลงกรณ์และเป็นเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม ที่ศีรษะภายในห้องนอนของบ้าน มีศพคนตายนอนไกลกันระเกะระกะที่ผืนอีกสี่ศพชื่อนายสืบศักดิ์อายุ สี่สิบสอง ปีหัวหน้าคนงานหน่วยรถขุดถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดในเสงอายุ ห้าสิบหก ปีคนงานถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่บริเวณศีรษะเช่นกันห่างออกไปเล็กน้อยอีกสองศพชื่อนายกมลอายุ ยี่สิบสอง ปี ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่บริเวณศีรษะและนายชูศักดิ์อายุ สิบแปด ปี คนงานถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มม ศพทั้งหมดมีสภาพที่อุจาดตามากเพราะฤทธิ์กระสุนปืนที่ฉีกศีรษะของคนตายออกเป็นเสี่ยงๆของเหลวสีแดงไหลเยิ้มส่งกลิ่นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ ส่วนเตียงนอนภายในห้องดังกล่าวมีศพคนตายนอนคว่ำหน้าศพแรกชื่อนายธนงศักดิ์อายุสิบแปดปีนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกาญจนบุรีปีสามแผนกช่างยนต์และนางศรีนวลอายุยี่สิบปี กำลังท้องแก่เจ็ดเดือนถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดสิบเอ็ดมม เข้าที่บริเวณศีรษะเช่นกันเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เก็บหัวกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมได้จำนวนสี่หัวปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดปลอกไว้เป็นของกลาง ภายหลังจากเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการนำของพลตำรวจตรีจิตบุญยชัยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งได้เร่งดำเนินการสืบสวนจับกุมตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วน และในวันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมตัวนายสำรวยอายุ ห้าสิบสอง ปีเป็นผู้ต้องหาฐานร่วมกับพวกที่หลบหนี ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาโดยนายสำรวยได้ให้การรับสารภาพว่าตนเองไม่ได้เป็นผู้ยิงมือปืนคือนายเกรียงไกลหรือไก่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งได้หลบหนีไปแล้ว นายสำรวยได้ให้การอีกว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปที่บ้านของนายชงพอดีไปเจอกับนายเชิดอายุ ยี่สิบสาม ปี คนงานในเขื่อนซึ่งไม่ถูกกันมาก่อนเกี่ยวกับเรื่องเงินหวยใต้ดินจึงเกิดมีปากเสียงกันขึ้น โดยเฉพาะสิ่งที่ทำให้นายสำรวยโกรธแค้นเป็นอันมากคือนายเชิดได้ด่าและให้ของลับ นายสำรวยแค้นเคืองมากที่มีเด็กรุ่นลูกมาด่าตนเองต่อหน้าเพื่อนคนงานในบ่อนเช่นนั้นโดยที่นายสำรวยทำอะไรนายเชิดไม่ได้อีกด้วย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับการยืนยันจากนายสำรวยเช่นนั้น จึงนำกำลังไปจับตัวนายเกรียงไกลหรือไก่ที่บ้านพักในอำเภอท่ามะกา แต่ก็ไม่พบตัวในเกรียงไกรหรือไก่แต่อย่างใดจึงได้แบ่งกำลังกันออกตามล่าตัวไปตามแหล่งที่คิดว่านายเกรียงไกรหรือไก่จะหลบหนีไปคืออำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ทางด้านนายพดุงพร้อมด้วยนางสาวมุกดา น้องสาวของนายเกรียงไกรก็ได้รับปากกับตำรวจว่าจะรีบนำตัวนายเกรียงไกรมามอบตัวโดยเร็ว ต่อมาจากการสืบทราบของเจ้าหน้าที่ คือผู้ที่ร่วมไปสังหารหมู่คนงานเจ็ดศพนอกจากจะมีนายเกรียงไกรหรือไก่กับนายสำรวยแล้วยังมีนายยอดศักดิ์อีกคนหนึ่งที่ไปร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยซึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ก็สามารถจับกุมตัวนายยอดศักดิ์ได้อีกคนหนึ่ง โดยจับได้ที่บ้านพักในเขื่อนนั่นเองนำตัวมาสอบปากคำนายยอดศักดิ์ก็ยอมรับสารภาพว่า ได้ร่วมไปกับนายเกรียงไกรด้วยแต่ไม่ได้ยิง ตำรวจจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีอีกคนหนึ่ง ฝ่ายทางด้านบรรดาญาติของคนตายทั้งหมดซึ่งรอดูท่าทีของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ว่าจะจับตัวนายเกรียงไกรได้หรือไม่เพราะเกรงว่านายเกรียงไกรมีบารมีจากพ่อคุ้มหัวอยู่ กลัวจะเป็นการล้มมวยจึงเร่งรัดตำรวจอยู่ตลอดเวลา ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะคดีนี้เป็นที่น่าสนใจของประชาชนและนายตำรวจระดับสูง ได้สั่งเร่งรัดให้ตำรวจพื้นที่ติดตามจับกุมตัวนายเกรียงไกรให้ได้โดยเร็วที่สุด นายตำรวจผู้หนึ่งที่กองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีโดยได้เปิดเผยว่าตำรวจในพื้นที่ ต้องรีบดำเนินการจับตัวนายเกรียงไกรให้ได้โดยด่วน เพราะเกรงว่าบรรดาญาติของคนตายทั้งหมดซึ่งกำลังมีความโกรธแค้นไปอย่างมากจะจัดการกับนายไก่เองหรือแก้แค้นญาติของนายไก่แทนก็เป็นได้ ซึ่งทางตำรวจก็ได้ระวังเหตุไว้อยู่แล้ว และในที่สุด เหตุการณ์ที่ทำท่าจะตึงเครียดหนักขึ้น ก็เป็นอันต้องจบสิ้นลงเพราะต่อมานายพดุงได้นำตัวนายเกรียงไกรเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อวันที่สามกันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอท่าม่วง โดยพันตำรวจเอกล้วนปานรสทิพย์ผู้กำกับการเป็นนายตำรวจที่รุดเข้าสอบปากคำและรายงานให้พลตำรวจตรีจิตบุญยชัยผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรหนึ่งให้ทราบเรื่อง และได้เดินทางจากกรุงเทพมหานคร มาร่วมสอบสวนปากคำ นายเกรียงไกรให้การรับสารภาพว่า ก่อนไปยิงคนตายทั้งหมดเจ็ดศพนั้นตนเองไปที่บ้านของนายวิโรจน์ ซึ่งมีบ้านพักตั้งอยู่ใกล้ๆกับบ้านที่เกิดเหตุโดยมีนายยอดศักดิ์นั่งซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกัน แล้วก็นั่งกินเบียร์ที่บ้านของนายวิโรจน์ต่อจากนั้นนายเกรียงไกรหรือไก่ ก็ได้ชวนนายยอดศักดิ์ไปที่บ้านพักของนายสำรวย แล้วก็นั่งกินเบียร์กันต่ออีกโดยมีนางสาวสนิท ลูกสาวของนายสำรวยคุยอยู่ด้วย ซึ่งพอดีกับที่นายสำรวยได้กลับมาจากทะเลาะกับนายเชิดที่บ้านวงไพ่ นายสำรวยจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง ทำให้นายเกรียงไกรเป็นเดือดเป็นแค้นแทนนายสำรวยเพราะนายไก่ได้ไปชอบพอกับนางสาวสนิทลูกสาวของนายสำรวยอยู่ทั้งทั้งที่นายไก่เองนั้นก็ได้มีภรรยาอยู่แล้วดังนั้นทั้งหมดมีนายเกรียงไกรหรือไก่นายยอดศักดิ์และนายสำรวย ได้พากันซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์สามคน ไปซุ่มอยู่ในที่มืดข้างบ้านที่เกิดเหตุ โดยมีนายสำรวยเป็นผู้ชี้ตัวนายเชิดให้นายเกรียงไกรดูขณะนั่งอยู่ในบ่อนไพ่นายเกรียงไกรจึงเดินขึ้นไปบนบ้านหลังดังกล่าวและใช้ปืนยิงนายเชิดแต่ไม่ถูก ทำให้นายเชิดหนีรอดไปได้จากนั้นนายเกรียงไกร ก็บุกเข้าสังหารหมู่ตายไปเจ็ดศพซึ่งมีผู้เหลือรอดชีวิตเพียงคนเดียวนั่นคือลูกชายของนายสืบศักดิ์วัยสิบขวบที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เมื่อคำรับสารภาพพลั่งพลูออกมาจากปากของนายเกรียงไกรอย่างหมดเปลือกเช่นนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสามคน ไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุโดยมีชาวบ้านและญาติคนตายนับร้อยไปมุงดูกันอย่างเนืองแน่นถึงกับจะมีการประชาทัณฑ์ผู้ต้องหา แต่ตำรวจได้คุ้มกันกันอย่างแน่นหนา เหตุการณ์จึงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเสร็จแล้วจึงคุมตัวผู้ต้องหา ไปคุมขังไว้ที่โรงพักตามเดิม ครับเรื่องทั้งหมดก็เป็นอันว่าจบเกมลงด้วยความเรียบร้อยและคดีนี้ก็ขอแสดงความยินดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายต่อหลายนาย ที่ทำงานกันอย่างเข้มแข็งรอดพ้นจากการวิพากษ์วิจารณ์จากชาวบ้านไปได้เพราะไม่งั้นตำรวจหลายคนอีกเหมือนกัน ที่จะต้องพึ่งยามหาหิงทาท้องให้มันยุบแน่ๆจริงไหมล่ะครับ ครับนี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยและสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ